สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็มีไม้หัวมาแบ่งนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยเลย มีไม้ป้ายไม้เก่ามาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่าส่งเหมาสามสิบนะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้ไม่มีขั้นต่ำนะคะ อันนี้จะเป็นแบบงานหัวนะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้ชม งานหัวก็จะส่งแบบนี้เลยนะคะ ส่งทั้งหัวทั้งใบนะคะ พี่ๆไปถึงตัดใบออกได้เลยนะคะ เพราะใบเขาน่าจะเหี่ยวจะเฉานะคะ เพราะว่าอันนี้จะส่งแบบงานหัวเลยนะคะ ไปถึงไม่ต้องกังวลค่ะ ตัดใบแล้วก็รอใบใหม่ปิดได้เลยนะคะนี่ สวยมากๆนะคะ งานหัวใช้เวลาปลูกนะคะ อย่างชุดนี้ที่หนูเอามาแบ่งพี่ๆคือไม่ต่ำหกเดือนนะคะ กว่าเขาจะสร้างหัวขนาดนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถอ่าเลือกชมเลือกหาได้เลยนะคะ ข้อดีของไม้หัวคือ พอเอาไปปลูกแล้วนะคะ เวลามันยุบมันก็ยังมีหัวอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ แล้วก็มันจะกัดสีเต็มแล้วนะคะสำหรับไม้หัวก็คือแก่ตัวแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้อยู่หน้ากล้องสุดเลย อันนี้คือเสน่ห์ดารานะคะ เสน่ห์ดารานี่สีสวยมากแล้วก็อันนี้จะกัดจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจเสน่ห์ดาราหัวนี้หัวโตเลยนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนี่ อันนี้เมืองพิจิตรนะคะ เมืองพิจิตรใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วแบบนี้ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เมืองพิจิตรสายพระเนตรค่ะอันนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ใกล้จะกัดแดงเต็มที่แล้วนี่ กัดมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ใครสนใจสายพระเนตรหัวนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้จะแดงแบบแดงสดเลย นี่ลูกไม้นะคะ จะออกเปอะๆแล้วก็มีเปิดด่างมานิดหน่อยนะคะ ใครสนใจลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ เป็นลูกไม้เบอร์หนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยหัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ใครสนใจมหาชัยหัวใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้ป้ายสวยด้วย ขออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะ มหาชัยค่ะ สุดปรารถนานะคะ กัดเรียบร้อยเลยนะคะ สุดปรารถนาเขาจะกัดเป็นจุดๆแดงๆนะคะ ใครสนใจอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ สุดปรารถนานี่หัวโตเหมือนกันนะคะไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งน่าจะออกส้มๆนะคะ เม็ดส้มๆ แล้วก็มีเม็ดขาวปะป้ายนะคะ นี่หัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ ไก่ฝรั่งค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้ตระกูลไก่นะคะ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์ไม้หัวนะคะ โอ้โห หัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ใครสนใจบันดาลทรัพย์นะคะ หัวโตๆเริ่มกัดกระดูกมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทได้หัวใหญ่ๆคุ้มๆไปเลยนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะเป็นเปิดนะคะนี่เปิดสวยมากลายศิลปะนะคะใครสนใจนี่ก็หัวใหญ่เหมือนกันขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะลูกไม้เปิดหน้าใบสวยตัวนี้นะคะพระยาพันวังนะคะพระยาพันวังไม้ตัวนี้จะเป็นไม้กัดออกโทนแดงนะคะไม้เก่าค่ะตัวนี้นี่ หัวประมาณนี้นะคะใครสนใจพญาพันวังต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะพญาพันวังค่ะ อันนี้จะเป็นนาลีบูรพาแผงนะคะจะเป็นแผงชมพูนะคะเขาก็จะกัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยแต่ไม่มีป้ายนะคะ หัวใหญ่มากนะคะใครสนใจนาลีบูรพาแผงต้นนี้นะคะ คุ้มๆเลยนะคะเอาไปทำกอก็ได้ค่ะเพราะว่าหน่อเริ่มขึ้นแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะนาลีบูรพาแผงหัวเบลอเลย ทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์อันนี้นี่กัดเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ดูหัวนะคะหัวใหญ่เลยนี่ค่ะใครสนใจนะคะทศกัณฐ์หัวนี้ขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะทศกัณฐ์เขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กเขาจะเขียวนะคะเทพอมฤตนะคะเทพอมฤตอันนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะขออยู่ที่ราคาไปสี่สิบบาทนะคะเทพอมฤตนะคะเขาจะกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิต นี่อันนี้ก็มีหัวแล้วค่ะใครสนใจสักกะนิมิตนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสักกะนิมิตนี่ค่ะไม้หัวนะคะทุกต้นมีหัวหมดเลยนะคะอันนี้จะเป็นปิ่นปทุมนะคะป้ายสวยๆมาเลยไม้เก่าค่ะมีหัวประมาณนี้ใครสนใจปิ่นปทุมให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้ตัวนี้จะหัวไม่ใหญ่นะคะเขาจะเป็นไม้หวงหัวนะคะตัวนี้ เทวกรรมรังรักนะคะแบบไม่ด่างนะคะเขาจะกัดแดงได้ทั้งใบนะคะกัดแดงลายๆมีหัวแล้วค่ะอันนี้ให้ไปราคาสี่สิบบาทนะคะ พื้นใบสวยค่ะ อันนี้เป็นเพชรพระอุมานะคะไม้เก่าให้ดูนะคะมีหน่อเยอะมากแล้วก็หัวประมาณนี้ค่ะใครสนใจนะคะเพชรพระอุมาตัวนี้เดี๋ยวจะกัดสีออกเข้มๆนะคะใครสนใจก็เอาไปอยู่ที่ราคานี้ขอราคาแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะเพชรพระอุมาต่อไปเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมไม้ชมพูป้ายเขียวอ่อนนะคะนี่หัวประมาณนี้ใครสนใจเพชรบ้านปทุมหัวนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรบ้านปทุมสีสดมาก อันนี้จะเป็นเพชรสีนินนะคะหรือว่าลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะหัวประมาณนี้ค่ะใครสนใจนะคะตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งอยู่นอกตู้ได้ดีนะคะเพชรสีนินต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ บาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างอันนี้ด่างมาแล้วแล้วก็ขึ้นเม็ดชมพูแล้วนะคะ หัวประมาณนี้ใครสนใจเจ้าจักรพรรดิด่างต้นนี้ขอเจ็ดสิบบาทนะคะอ่าอันนี้แพ็คสามต้นให้นะคะ มีนางมัสซีนะคะนพสูรแล้วก็รัศมีเงินนะคะ ได้สามต้นเลยสามหัวนะคะใครสนใจนะคะ ชุดนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้สามต้นไปเลยนะคะ ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีนี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็นี่หัวประมาณนี้ค่ะ ปีกกินนารีใครสนใจนะคะอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปีกกินนารีจะเป็นไม้ตามหานะคะ ก็คือมีคนถามตลอดเลยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างนะคะ เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่าง หัวก็ใหญ่อยู่นะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างขออยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ เม็ดเขาจะแจ่มมากๆนะคะ ตัวนี้แต่เขาจะไม่มีเปิดด่างขาวมานะคะ ราชดำเนินนะคะ ราชดำเนินได้สองหัวไปเลยนะคะสองหัวนี้ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ ราชดำเนินจะเป็นตับถนนใบยาวนะคะ เอาไปทำพุ่มสวยค่ะ ลูกไม้ใบหอกนะคะ เปิดด่างมาด้วยนะคะ เป็นด่างเทียมนะคะ ตัวนี้หอกเหลือบสวยมาก ใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วขออยู่ที่ราคาเอาไป เอาไปแปดสิบบาทละกันนะคะต้นนี้ อันนี้รักเอยนะคะ มีเปิดด่างมานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูหัวก่อนนะคะ นี่หัวประมาณนี้นะคะ รักเอยใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไป สี่สิบบาทนะคะ รักเอยหัวนี้ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษมีหัวเดียวค่ะ องคุลีมานนะคะ องคุลีมาน อันนี้มีหัวแล้วเหมือนกัน ขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ องคุลีมาน นี่ค่ะ อันนี้หัวใหญ่เลยกัญญาวัชระนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะนี่ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กัญญาวัชระนี่เอาไปผ่าได้เอาไปทำกอได้ค่ะ ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกไม้หายากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนออกเทาๆนะคะ หัวประมาณนี้ค่ะ ม้าสีหมอกนะคะ ใครสนใจนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ ม้าสีหมอก อันนี้ม้าแก้วกับเขื่อนนะคะ เขื่อนป่าสักนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี้ปราสาททองนะคะ ต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับปราสาททองนี่ค่ะ สีสวยมาก อันนี้พระนครนะคะ ป้ายสวยเลย ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะคะพระนครมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้สุวรรณภูมินะคะ น่าจะมีหัวน้อยๆนะคะสำหรับต้นนี้ขออยู่ที่ราคาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ สุวรรณภูมิจะเป็นออกแดงเงานะคะตาละแม่กุสุมานะคะตาละแม่กุสุมา อันนี้จะกัดออกชมพูแบบนี้นะคะ ชมพูแบบพาสเทลหน่อยนะคะ ใครสนใจให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะตาละแม่กุสุมาค่ะ อันนี้พราวนะคะ พราวต้นนี้ก็มีสองหน่อเลยนะคะ พราวให้ไปต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท อันนี้จะเป็นนางรากสดแผงแดงนะคะ ต้นนี้มีใบเดียวมีหัวแล้วค่ะ ขออยู่ที่ราคาเอาไปแปดสิบบาทนะคะ ใบสวยมากนะคะ นางรากสดแผงแดงนะคะอันนี้นพเก้านะคะนพเก้าป้าย อันนี้ให้ไปราคาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้นพเก้าป้ายค่ะ นี่เป็นออกขาวชมพูนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนูไม่แน่ใจว่ามีชื่อหรือเปล่านะคะ นี่ สีสวยมาก อันนี้แดงแบบแดงเข้มเลยนะคะ โทนแดงเลือดหมูให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นลูกไม้นะคะ ห่อเป็นรหัสห่อหีบค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชค อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะคะ เป็นใบผิวๆมาเลยพลอยชมพูนะคะ ไม้เข้มหลอดใหม่เปิดมาแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขอราคาหกสิบบาทนะคะ มีเม็ดกระจายทั่วใบนะคะ นี่แดงสวยมากนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ไม้เข้มๆกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกพื้นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเส้นใบออกดำๆแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีจุดแดงด้วยนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคาเอาไปห้าสิบบาทนะคะ ขอเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ อันนี้จะใบออกขาวนะคะ ขาวแล้วก็มีจุดด้วยนะคะนี่หัวใบออกเปอะเขียวนิดนึงนะคะ มีลูกน้อยๆอยู่ต้นหนึ่งด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ ขอเป็นเบอร์สองนะคะ เบอร์สองต้นนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะคะ สีแบบว่าออกโทนขาวแล้วก็ใบกว้างอยู่นะคะ เบอร์สามค่ะ เบอร์สามจะมีสองโทนนะคะ มีสองต้นในกระถาง นี่ อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ ใครสนใจอันนี้ก็จะเป็นแพ็คคู่ไปเลย คู่นี้ขอเป็นเบอร์สามเอาไปราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ มีสีชมพูหวานๆนะคะ กับอันนี้จะออกเม็ดขาวแล้วก็เส้นใบออกชมพูนะคะ นี่ค่ะอ่าหมอปริญญานะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับหมอปริญญาจะเป็นไม้ป้ายนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ หูใบเขาจะเกยกันเลยนะคะ ตับหมอนะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่เป็นเส้นใบชัดๆ ไม้กระดูกแบบนี้นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะ เบอร์สี่ถ้าหนูจำไม่ผิดอันนี้จะผสมระหว่างมิ่งมงคลกับอ่า ไม่แน่ใจอีกต้นหนึ่งอะไรนะคะ แต่จำได้ว่าผสมมิ่งมงคลแล้วเส้นใบมันเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก อันนี้ชายชนนะคะ นี่กำลังออกดอกนะคะ ชายชนต้นนี้ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสำหรับชายชนนะคะ มีหัวแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะหงโยกนะคะ กระถางนี้จะเป็นมีหัวนะคะ มีสองหน่อในกระถางแบบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ หงโยกได้ไปคุ้มๆเลย ไม้หัวนอกตู้นะคะนี่ค่ะ นี่แล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีออกโทนเดียวกันเลย แต่นี้มีหน่อเดียวค่ะ ดาวเคียงดินนะคะ ดาวเคียงดิน อันนี้จะเป็นไม้ที่น้ำเมืองนนท์ไม่ด่างนะคะ เขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ดาวเคียงดินนั่นเอง ใครสนใจดาวเคียงดินนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ อันนี้เบอร์หกนะคะ เบอร์หก อันนี้จะเป็นพื้นออกขาวเปิดแดงนะคะ แดงเป็นจุดๆ ใครสนใจนะคะ เบอร์หกขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะหกสิบบาท โอ้ อันนี้สวยมากค่ะ ยักษ์ปักลันนะคะ เขาเพิ่งงอกมาจากหัวค่ะสำหรับยักษ์ปักลันต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาไป เก้าสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ปักลันป้ายมาแล้วค่ะ อันนี้ลูกไม้เปิดนะคะ เบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ เป็นเปิดชมพูสวยๆนะคะ พระรามนะคะ พระรามอันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พระรามจะเป็นใบยาวนะคะ ตัวนี้ นี่กัลยานะคะ มาเป็นกอเลยแต่ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กัลยาค่ะ เขาจะกัดชมพูนะคะ